อาหารและโภชนาการสำหรับเด็กวัยเรียน รู้หรือไม่ เคล็ดลับอย่างหนึ่งของการมีสุขภาพที่ดีอยู่เสมอ นั่นก็คือ การเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสม เด็กวัยเรียนหรือเด็กในช่วงอายุ 7-15 ปี จะมีการเจริญเติบโตทางร่างกาย การเรียนรู้และจิตใจ ซึ่งถือเป็นพื้นฐานสำคัญในอนาคต ดังนั้น อาหารและโภชนาการวัยเรียนเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ใหญ่จำเป็นจะต้องดูแล โดยปลูกฝังให้เด็กๆเลือกกินอาหารที่เหมาะสมกับวัยเรียนให้ครบทั้ง 5 หมู่ เทคนิคการกินอาหารที่เหมาะสมกับวัยเรียน เทคนิคแรกนั่นก็คือ อย่าลืมมื้อเช้า มื้อสำคัญของวันที่ไม่ควรมองข้ามนะคะ หากเด็กๆไม่กินอาหารเช้า จะทำให้ไม่มีพลังงานและสารอาหารไปเลี้ยงสมองและกล้ามเนื้อ อาจส่งผลให้เด็กเรียนรู้ช้าหรือสมาธิลดลง อีกทั้งยังส่งผลต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้ป่วยง่ายอีกด้วยนะคะ โดยการกินอาหารเช้าควรมีกลุ่มอาหารอย่างน้อย 2 กลุ่มได้แก่ ข้าว แป้ง และกลุ่มเนื้อสัตว์ เน้นเมนูอาหารเช้าแบบง่ายๆ แต่ยังได้ประโยชน์และสารอาหารครบถ้วน ตัวอย่างอาหารบำรุงสมองสำหรับวัยเรียน เช่น แซนด์วิชทูน่า ข้าวผัดไข่ ข้าวผัดทูน่าค่ะ สำหรับเด็กวัยเรียนควรเลือกกินอาหารมื้อหลักให้ถูกสัดส่วนของแต่ละหมวดให้ครบถ้วนนะคะ กลุ่มอาหารแต่ละกลุ่มมีประโยชน์และประกอบไปด้วยอะไรบ้างนั้น เราลองไปฟังกันดูนะคะ กลุ่มข้าว แป้ง โดยควรเลือกเป็นธัญพืชไม่ขัดสี เช่น ข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต อาหารเช้าจากธัญพืชโฮลเกรน เป็นต้น เพราะจะช่วยให้เด็กได้รับแหล่งพลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆ ของเด็กวัยเรียน นอกจากนี้ยังมีใยอาหารที่จะมีส่วนช่วยในการขับถ่ายอีกด้วยนะคะ ต่อไปคือ กลุ่มเนื้อสัตว์เป็นแหล่งของโปรตีนและธาตุเหล็กที่มีส่วนช่วยในการเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เป็นอีกกลุ่มอาหารวัยเรียนที่ร่างกายเด็กๆขาดไม่ได้นะคะ โดยควรเลือกกินเนื้อสัตว์ไม่ติดมัน เช่น หมูชิ้น กุ้ง ปลาหมึก เนื้อปลา และไข่ อย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 วัน เป็นต้นค่ะ เพื่อให้ได้รับกรดอะมิโนต่างๆ และ DHA ซึ่งเป็นกรดไขมันจำเป็นที่จะช่วยเสริมระบบประสาทและสมองสามารถทำงานได้เป็นปกติค่ะ กลุ่มผัก โดยเน้นการกินให้หลากหลายสี เพราะผักสีต่างๆ มีสารไฟโตนิวเทรียนท์ที่ต่างกัน เช่น สีเหลืองส้ม สีแดง สีเขียวเข้ม สีม่วง สีขาว สีเหล่านี้มีส่วนช่วยในการต่อต้านสารอนุมูลอิสระ และยังมีใยอาหารที่มีส่วนช่วยในการขับถ่ายอีกด้วยนะคะ กลุ่มต่อไป กลุ่มผลไม้ ซึ่งควรกินอย่างน้อย1ส่วนในแต่ละมื้ออาหาร เช่น องุ่นเขียว 8 ผล เงาะ 4 ผล มังคุด 4 ผล แอปเปิ้ล 1 ผลเล็กๆ สับปะรด 6 ชิ้นพอดีคำ หรือแตงโม 6 ชิ้นพอดีคำ เพื่อช่วยเพิ่มวิตามินและแร่ธาตุให้กับร่างกายของเรา กลุ่มนมและผลิตภัณฑ์จากนม โดยเด็กวัยเรียนควรกินนมหรือผลิตภัณฑ์จากนมอย่างน้อย 3 แก้วต่อวัน ที่จะเป็นแหล่งของโปรตีนและแร่ธาตุที่สำคัญอย่างแคลเซียม ที่จะช่วยเสริมสร้างกระดูกของเด็กๆให้แข็งแรง การเพิ่มมื้อว่างระหว่างวันสามารถช่วยเสริมอาหารและโภชนาการวัยเรียนที่ลูกอาจจะได้รับไม่ครบถ้วนจากอาหารมื้อหลัก โดยแนะนำให้ทานอาหารว่างวันละ 2 มื้อนะคะ มื้อแรกเวลา 9:30 น.ถึง 10 น.สำหรับช่วงเช้าค่ะ มื้อที่ 2 15 น.ถึง 16 น.ในช่วงบ่ายค่ะ ช่วงก่อนนอนอาจเลือกเครื่องดื่มอย่างนมอุ่นๆ 1 แก้วหรือนมรสจืด 1 กล่องก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อไปเรามาเติมมื้อหลักให้สมส่วนกัน ข้าว แป้ง ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานของร่างกาย 8-10 ทัพพี น้ำตาลไม่เกิน 6 ช้อนชา ผักดิบหรือสุก 3-4 ทัพพี เด็กๆอย่าลืมทานผักกันนะคะ เพราะมีส่วนช่วยต้านอนุมูลอิสระและช่วยเรื่องการขับถ่าย เนื้อสัตว์ 6-9 ช้อนโต๊ะ แหล่งโปรตีน ธาตุเหล็ก และวิตามิน B12 ปลาและไข่ไก่ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ ผลไม้ 3-4 ส่วนต่อวัน นมจืด 3 แก้วต่อวัน โดยเด็กวัยเรียนควรกินนมหรือผลิตภัณฑ์จากนมอย่างน้อย 3 แก้วต่อวัน ที่จะเป็นแหล่งของโปรตีนและแร่ธาตุที่สำคัญอย่างแคลเซียม ควรดื่มน้ำ 8 แก้วต่อวัน จะช่วยเพิ่มความสดชื่น ลดความเครียด และป้องกันการท้องผูก สารอาหารที่สำคัญสำหรับเด็กวัยเรียน แคลเซียม ช่วยในเรื่องความแข็งแรงของกระดูกและฟัน ร่างกายสูงสมวัย เช่น ดื่มนมรสจืดวันละ 3 แก้วหรือ 3 กล่องทุกวัน สัตว์ตัวเล็กๆที่กินทั้งกระดูก เต้าหู้แข็งหรืออ่อน เนยแข็ง ธาตุเหล็กมีส่วนช่วยให้สมองและร่างกายเจริญเติบโตสมวัย เสริมสร้างเม็ดเลือด เช่น การกินตับ เลือด สัปดาห์ละ 1-2 วัน หรือการกินเนื้อสัตว์ในปริมาณที่เพียงพอ หรือประมาณ 6-9 ช้อนกินข้าว โดยเฉพาะเนื้อแดงก็จะทำให้ได้รับธาตุเหล็กเพียงพอ สังกะสีช่วยให้เด็กๆสูงสมวัยและเสริมภูมิคุ้มกัน เช่น การกินหอยนางรม หอยแมลงภู่ ปู ตับ เนื้อสัตว์อย่างเนื้อหมูหรือเนื้อวัว รวมถึงเนื้อสัตว์ปีก อย่างเนื้อไก่หรือไก่งวง ข้าวกล้องก็สามารถช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กๆได้อีกนะคะ อย่าลืมนะคะ อาหารและโภชนาการวัยเรียนเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ใหญ่จำเป็นจะต้องดูแลให้กับเด็กๆนะคะ